สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูปุ๋ยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้จะเป็นบทสุดท้ายของภาคเรียนนี้แล้วนะคะ ก็คือเรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 20 ก่อนอื่นเดี๋ยวครูปุ๋ยทบทวนก่อนนะคะ การบวกครูปุ๋ยสอนเสมอเลยว่าถ้าเราจะหาคำตอบของการบวก เราจะเอาเลขอะไรคะ อย่างเช่นครูปุ๋ยยกตัวอย่าง 5บวก 3 ถ้าเจอแบบนี้ 5 บวก 3 ครูปุ๋ยสอนเสมอเลยว่า ถ้าเจอเป็นการบวกให้เอาเลขมากไว้ในใจใช่ไหมคะ 5 บวก 3 เอา 5 ไว้ในใจ บวกไปอีก 3 ก็ชูขึ้นมา 3 นับต่อจาก 5 5 แล้ว 6 7 8 คำตอบคือ 8 ต่อไปค่ะ 6 บวก 9 6 บวก 9 ถ้าเจอแบบนี้เอาเลยคะ ก่อนอื่น 6 คือตัวตั้ง 9 คือตัวบวกใช่ไหมคะ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้ให้เอา 9 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 6 นับต่อจาก 9 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 คำตอบคือ 15 15 มี 1 กับ 5 ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดูตัวอย่างต่อไป 8 บวก 5 8 บวก 5 8 บวก 5 เราเอาอะไรไว้ในใจคะ เอา 8 ใช่ไหมคะ 8 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 5 นับต่อจาก 8 8 แล้ว 9 10 11 12 13 13 มี 1 กับ 3 ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นการบวกจำนวนไม่เกิน 20 นะคะ การบวกครูปุ๋ยบอกแล้วว่า เวลาคิดเราจะต้องเอาเลขมากไว้ในใจ แล้วเราก็ชูนิ้วให้เท่ากับเลขน้อยแล้วก็นับต่อ แค่นั้นเองเรามาทดสอบกันต่อ 7 บวก 4 7 บวก 4 ค่ะ 7 บวก 4 คิดยังไงคะ เอา 7 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 4 นับต่อจาก 7 แล้ว 8 9 10 11 11 มี 1 กับ 1 ต่อไปค่ะ 9 บวก 9 บวก 3 9 บวก 3 คิดยังไงคะ 9บวก3เอา9ไว้ในใจชูขึ้นมา3นับต่อจาก9 9แล้ว10 11 12คำตอบคือ12 12เขียนยังไงคะ12มี1กับ2ต่อไปค่ะต่อไป8บวก7 8บวก7คิดยังไงคะ8บวก7 8บวก7เราก็เอา8ไว้ในใจชูขึ้นมา7นับต่อจาก8 8แล้ว9 10 11 12 13 14 15 15 15มี1กับ5นั่นเอง ต่อไปนะคะต่อไปเอา3บวก3บวก8 3บวก8ทำยังไงคะ3บวก8เราก็เอา8ไว้ในใจชูขึ้นมา3นับต่อจาก8 8แล้ว9 10 11 11มี1กับ1ยากไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะอันนี้คือการหาคำตอบของการบวกนะคะเวลาหาคำตอบเราใช้วิธีนับเพิ่มคือเราจะเอาเลขมากไว้ในใจแล้วเราก็นับนิ้วต่อไปจากนั้นเด็กๆเอาสมุดขึ้นมาเลยค่ะเอาสมุดขึ้นมาเลยนะคะได้สมุดมาแล้วเขียนวันที่ วันนี้วันอะไรวันจันทร์วันจันทร์ที่เท่าไหร่คะวันจันทร์ที่20เดือนกันยายนพ.ศ.
2564 จากนั้นเว้น 1ช่องแล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ ขีดเส้นใต้ เวลาขีดเส้นใต้ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ใช้บรรทัดขีดเส้นนะคะลูก ขีดให้ตรงเส้นเลย แบบนี้ จากนั้นเขียนคำสั่ง จง หา คำ ตอบ ถ้าคำสั่งว่าจงหาคำตอบ คือเป็นการหาคำตอบในแนว อะไรคะ เราเคยทำไปแล้ว คำสั่งคือจงหาคำตอบ เราก็คือหาคำตอบในแนว นอนนะคะ ในแนวนอน เขียนคำสั่งเสร็จแล้ว ขีดเส้นใต้ ใต้คำสั่งนะคะ แบบนี้ วันนี้ครูปุ๋ยให้ทำทั้งหมด10ข้อ เด็กๆเขียนไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เมื่อถึงข้อ10แล้วก็ต้องขีดเส้น ปิด เพราะว่ามีแค่10ข้อนะคะ มีทั้งหมด10ข้อ อันนี้ครูปุ๋ยก็เก็บคะแนนเหมือนกันนะคะ10ข้อ10คะแนนข้อละ1คะแนนนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายส่งครูปุ๋ยในระบบสคูลไบนะคะ ทุกใบงานนะคะ ทุกใบงานมีคะแนนให้เด็กๆทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้ครูปุ๋ยขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ